สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ak AutoeXpert วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับยนตรกรรมสุดหรูที่หลายคนอาจไม่เคยคาดคิดว่าจะเกิดขึ้นจริง นั่นคือ 2026 Rolls Royce Motorhome ที่มาพร้อมความหรูหราระดับโลกผสานกับความสะดวกสบายของบ้านเคลื่อนที่ มอเตอร์โฮมรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อคนที่ต้องการทั้งความสง่างาม ความคลาสสิกและการเดินทางที่ไม่ธรรมดา Rolls Royce ได้ยกระดับมาตรฐานใหม่ของยานยนต์ประเภทนี้ โดยการผสมผสานดีไซน์เหนือระดับเข้ากับเทคโนโลยีล้ำสมัย การออกแบบภายนอกของ 2026 Rolls Royce Motorhome ยังคงรักษาเอกลักษณ์ของแบรนด์ไว้อย่างสมบูรณ์ ตัวถังขนาดใหญ่ถูกออกแบบให้สง่างาม โดดเด่นและทรงพลังเส้นสายที่เฉียบคมและการใช้วัสดุเกรดพรีเมียมทุกจุดสะท้อนให้เห็นถึงความหรูหราที่แท้จริง ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าแบบ Panton Grille อันเป็นเอกลักษณ์ของ Rolls Royce ไฟหน้าเลดอัจฉริยะดีไซน์เฉียบคมเข้ากับตัวถังได้อย่างลงตัว เพิ่มความมั่นใจให้การขับขี่ทุกสภาพถนน ภายในห้องโดยสารของ Rolls Royce Motorhome 2026 ถือว่าเป็นหัวใจหลักในการสร้างความประทับใจ พื้นที่ภายในถูกตกแต่งด้วยวัสดุระดับสูงสุด เช่นหนังแท้เกรดพรีเมียมไม้แท้แกะสลักอย่างประณีตและโลหะขัดเงาทุกองค์ประกอบถูกออกแบบเพื่อความสะดวกสบายสูงสุด มีพื้นที่ใช้สอยครบครันเสมือนบ้านเคลื่อนที่ ห้องนั่งเล่นกว้างขวางพร้อมโซฟาหรู ระบบไฟ Ambient Lighting ปรับอารมณ์ตามความต้องการ ห้องครัวขนาดเล็กที่มาพร้อมอุปกรณ์ครบครันสำหรับการเดินทางไกล ห้องนอนส่วนตัวที่ให้ความรู้สึกผ่อนคลายราวกับพักอยู่ในโรงแรมระดับ 5 ดาว และห้องน้ำที่ทันสมัยพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบถ้วน ในด้านสมรรถนะ Rolls Royce ไม่เคยทำให้ผิดหวังมอเตอร์โฮมรุ่นนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ไฮบริดรุ่นใหม่ที่ทรงพลังแต่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ระบบขับเคลื่อนอัจฉริยะช่วยให้การเดินทางนุ่มนวลไร้แรงสั่นสะเทือน แม้จะเป็นรถขนาดใหญ่แต่ระบบกันสะเทือนแบบ Air Suspension ของ Rolls Royce ทำให้ทุกการเดินทางรู้สึกสบายเหมือนลอยอยู่บนพรมวิเศษ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัตโนมัติช่วยเพิ่มความมั่นใจเมื่อขับบนเส้นทางที่หลากหลาย นอกจากนี้ยังมาพร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัย ระบบผู้ช่วยการขับขี่อัตโนมัติระดับสูงที่สามารถช่วยควบคุมรถในบางสถานการณ์ ระบบนำทางเชื่อมต่อดาวเทียมพร้อมแสดงข้อมูลแบบเรียลไทม์ หน้าจอสัมผัสความละเอียดสูงที่เชื่อมต่อทุกการสื่อสารและความบันเทิง ระบบเครื่องเสียงคุณภาพระดับสตูดิโอที่มอบประสบการณ์ฟังเพลงสุดพิเศษทุกการเดินทาง สิ่งที่ทำให้ Rolls-Royce Motorhome แตกต่างจากคู่แข่งคือความพิถีพิถันในทุกรายละเอียด ตั้งแต่การออกแบบภายนอกจนถึงการใช้งานภายใน ทุกอย่างสะท้อนให้เห็นถึงความใส่ใจและความตั้งใจที่จะสร้างยานพาหนะที่ไม่เพียงแต่พาเราไปถึงจุดหมาย แต่ยังทำให้การเดินทางเป็นประสบการณ์ที่น่าจดจำ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางใกล้หลายร้อยกิโลเมตร หรือการท่องเที่ยวในเมือง ทุกการใช้งาน Rolls Royce Motorhome จะทำให้ผู้โดยสารรู้สึกถึงความพิเศษที่ไม่เหมือนใคร สำหรับใครที่กำลังมองหายานยนต์ที่เป็นได้ทั้งบ้านเคลื่อนที่และสัญลักษณ์ของความหรูหรา 2026 Rolls Royce Motorhome คือตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบมันไม่ได้เป็นเพียงแค่รถแต่เป็นชีวิตที่หรูหราบนท้องถนน เป็นประสบการณ์ใหม่ของการเดินทางที่ไม่มีแบรนด์ใดเทียบได้ และยังสะท้อนตัวตนของผู้ครอบครองในฐานะคนที่เลือกสิ่งที่ดีที่สุดเสมอ นี่คือภาพรวมของ Rolls Royce Motorhome 2026 ที่ผสมผสานความหรูหราเทคโนโลยีและความสะดวกสบายอย่างสมบูรณ์แบบ หากคุณอยากติดตามรีวิวรถยนต์ใหม่ๆหรูหราและน่าสนใจแบบนี้ต่อไปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งช่อง Ak AutoeXpert ของเราเพื่อไม่พลาดเนื้อหาพิเศษที่จะมาอัปเดตคุณเป็นประจำ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ